안녕하세요น้ำเหนือค่ะซึ่งวันนี้เหนือมาในลุคเจ้าหญิงเกาหลีเกาหลีนะคะสวยๆผิวแบบกลาสสกินนะคะใครที่อยากทำตามแล้วเนี่ยมาแต่งตามกันเลยค่ะ